สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน ตอนนี้ล้วนอยู่ในข้างนอกเด้อจ้ะ บ่แม่นอยู่ในสวนบ้านล้วนเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ดอกไม้อยู่ทางนอกนะจ้ะเพื่อนๆ อู้ เห็นบ่จ้ะนี่เนาะ สีงามเด้อจ้ะ สีม่วง สีม่วง สีขาวจ้ะ ต้นเดียวกันเด้อจ้ะ แต่มีสองสี เพื่อนๆเห็นบ่จ้ะ นั่นงามเนาะจ้ะ อู้ งามหลายๆเพื่อนจ้า ขาว ขาวกับม่วงเข้ากันเนาะ เออ งามงามเพื่อนๆจ้า ล้วนก็เลยพาเพื่อนๆมารับชม ล้วนก็บ่ได้ โทษเด้อจ้ะ ล้วนก็จักว่ามันชื่อหยังเนาะจ้ะเพื่อนๆ อย่าว่าเด้อจ้ะ ล้วนเอาความงามมาฝากเพื่อนๆนะจ้ะเนาะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่แปลกๆหน่อยนะจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะ นี่ทางนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ งามงามจ้ะเพื่อนๆ บ่แม่นดอกไม้ที่บ้านล้วน สวนล้วนเด้อจ้า ดอกไม้ข้างนอกเนาะจ้ะ นี่ ต้นมันก็สิเป็นพุ่มๆเนาะ เป็นก้านๆ เป็นพุ่มๆ เป็นก้านๆ เป็นพุ่มๆ เป็นก้านๆ แล้วก็ดอกมันก็สิเป็นยาวๆเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ดอกยาวๆ สีม่วง แล้วก็มีสีขาวด้วยเด้อจ้ะเพื่อนๆ ที่ว่าอยู่ใน อุ้ย โทษ <laughs> โทษด้วยจ้ะ แบบว่าอยู่ในต้นเดียวกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ มีขาวด้วย แล้วก็มีม่วงนำเนาะจ้ะ งามจ้ะเพื่อนๆ ล้วนก็บ่ค่อยเห็นดอกไม้ชนิดนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ โอ้ งามหลายอยู่เด้อจ้ะ อ่ะ ล้วนขยายให้เบิ่งใกล้ๆนะจ้ะ พู้น บ่ก็ได้ บ่แม่นขยายให้เบิ่งไกล ให้เบิ่งใกล้เนาะ งามงาม งามหลายจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ โอ้ จ้ะ อ่ะ กลับมาจั่งซี้จ้ะ ดอกตั้งแต่เริ่มจากต้นจนไปสุดปลายต้นเลยนะจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ ดอกจากต้นจนสุดปลายต้นเลย ลมพัดวิววิวงามดี มาจ้ะเพื่อนๆจ้า มาเบิ่งความงามของดอกไม้เนาะจ้ะ นี่ลมพัดวิววิวนี่ อู้ บรรยากาศงามๆจ้ะเพื่อนๆจ้า เอาบรรยากาศงามๆ ดอกงามๆ มาฝากเพื่อนๆนะจ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนๆจ้า จ้ะ มันก็มีอยู่สามพุ่มนะจ้ะเพื่อนๆ สามพุ่ม พุ่มงามๆ สวยๆ เพื่อนๆจ้า ล้วนก็ว่าสิขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า ก่อนจะจบคลิปขอจับดอกไม้นี่จักหน่อยนะจ้ะ นี่จ้ะ มื้อนี้ล้วนบ่ได้เอาโตล้วนเข้าเด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่ บ่ได้เอาเซลฟี่มานะจ้ะ นี่ เห็นแต่มือล้วนก็พอนะจ๊ะ <laughs> นี่จ้ะ ว้าว นี่ลักษณะดอกเป็นจั่งซี้นะจ๊ะเนาะ เพื่อนๆจ้า ล้วนก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชมคลิปของล้วนจ้ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย